สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันดีแหละครับครับเป็นวันพระเนาะครับเนาะ แรมแปดค่ำครับ เป็นวันพระแรมแปดค่ำครับค่ะมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาก ขอตัวเลขนำปู่ตาผ้าขาวล่ะครับครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับแนวทางตัวเลขงามๆจากปู่ตาผ้าขาวครับ งวดที่แล้วของเพิ่นก็ถือว่ามาดีครับ งามเนาะครับเนาะครับ ครับมาตามต่อเลยครับเด้อครับงวดนี้ครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิได้มีโอกาสมาขอนะครับขอกับปู่ตาผ้าขาวด้วยครับเด้อครับ ครับขอไปนำกันครับสำหรับมื้อนี้ครับ ตัวเลขงามๆเลยครับเด้อครับอีกจักมื้อสองมื้อก็ สิออกแล้วเนาะครับเนาะครับ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สิบสี่แล้วครับ เดือนก็สิบห้า สิบหกเนาะครับเนาะครับเอา เข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเด้อครับเด้อครับตัวเลขงามๆจากปู่ตาผ้าขาวเด้อครับเด้อครับ อันนี้เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลล่ะครับ ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมล่ะครับ ครับ เข้าไปเบิ่งตัวเลขเนาะครับเนาะครับจุดธูปขอเลขนำปู่ตาผ้าขาวเด้อครับเด้อครับ ครับ ครับมาเบิ่งตัวเลขนำกันเด้อครับเด้อกับปู่ตาผ้าขาวครับ ต้นไม้ต้นไรเพิ่นก็คือสิบ่ได้เห็นล่ะครับมื้อวาน ก็หาผ้าขาวผ้าน้ำมาให้เพิ่นเนาะครับเนาะครับ ผ้าขาวกับข้าวกับน้ำให้ปู่ตาผ้าขาวครับเป็นประจำล่ะครับ ครับเพราะว่าวันพระวันธรรมดา ก็สิได้มาหาให้เพิ่นตลอดล่ะครับ อยู่นำกันเนาะครับเนาะครับปู่เพิ่นก็สิให้มาล่ะตัวดีๆล่ะครับ ตัวเด็ดๆ ท่านผู้ใดเห็นตัวใดแล้วก็บอกให้ด้วยครับเด้อคอมเมนต์มาบอกนะครับ อันนี้เป็นต้น ไส้ครับต้นโพธิ์ต้นไส้ของเพิ่นครับ เป็นร่มโพธิ์ร่มไส้ของลูกของหลานล่ะครับ ตัวเลขนำกันครับ ปู่เพิ่นก็สิลงมาบอกล่ะครับ ท่านบ่บอกมื้อนี้ก็สิมื้อแลงเข้าฝันเน้นๆเน้นย้ำครับ เห็นบ่เนาะผู้ซองเบิ่งอะน่ะ
หาอยู่บ่ทันได้เห็น ซองอยู่ซองอยู่หาตัวเลขน้ำปูงามๆ ผู้เสียเห็นบ่น้อเลขหวดนี่ขอโศกขอหมานนะเด้อปูเด้อ มาหอดมาถึงแล้ว มื้ออื่นนี่ก็เป็นมือ ให้รางวัลคนประเทศไทยเฮาเนี่ยล่ะผู้ใดสิจับรางวัลตัวใดก็ให้ได้แล้วเนาะปูเนาะ เลขท้ายเลขหน้าเลขหลัง บ่ค่อยมักทาแป้ง
เห็นนำกันบ่เนาะครับ ตัวเลขงามๆครับจากปู่ตาผาขาวเด้อครับเด้อครับ
เลขสามน่ะเห็นเป็นเลขสาม
เห็นเป็นเลขสามตี
สาม
ว้ายสามคือสิมาดูแต่เนาะ ว่างหันกับเก้าสามปู
แม่นบอกว่าเก้าสามบอก
เออว่าหันมันออกห้าเก้าสาม โอ้ เห็นเลขหนึ่งเต็มเต็มเด้อนี่
บอก
เออเห็นเลขหนึ่ง หนึ่งมาแท้งวดนี่ ครับจับไปเลยครับเด้อหนึ่งครับ เห็นน้ำกันบ่ครับหนึ่ง ครับตาไผ่ตามันเนาะครับเนาะครับ อันนี้เป็นตาไผ่ตามันเด้อครับเด้อ
แนวมันนี่ก็อยู่กับดวงเนาะเพิ่นแจผู้ใดเห็นผู้นั้นก็จะได้มองเห็นล่ะค่ะเพราะว่ามันจะ ไปตามดวงตามวาสนาล่ะค่ะบางคนส่องน้ำกันอยู่ก็บ่เห็นตัวเลขค่ะ บางคนส่องเข้ามาปุ๊บก็เห็นเลย คือจังพี่สาวเพิ่นมาส่องเพิ่นก็เห็นโหลดจังซี่นะ เดี๋ยวไปส่องเบิ่งเลข
ปวดลูกปวดหลาน
อืมเดี๋ยวเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เฮาก็ เป็นมื้อ
เขาไปรุ่นเลขธูปแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
ขอแนวทางนำเพิ่นก็มีจุดธูปขอเพิ่น ก็เบิ่งตัวเลขอยู่ต้นโพธิ์ต้นไห้นำเนาะค่ะเนาะอ่ะเอาไปเบิ่งตัวเลขอยู่ธูป ธูปเพิ่นให้เห็นตัวใดเนาะมันส่องไฟสองทางบาดนี้สะท้อนแสงบ่
ใส่
สะท้อนแสงกล้องบ่
ใส่เนาะบัด เห็นเห็นอยู่นี่ เลขธูปปูไห่หนึ่ง
แม่นบ่
หนึ่งแล้วก็สี่ ตัวสุดท้ายศูนย์ นั่นมีหมดทุกตัวอยู่หันจับเอาโลด
หนึ่งตีนั่น
หนึ่ง
บ่แม่นเจ็ดตัว
บ่หนึ่งเต็มเต็ม
บ่
หนึ่งมาชัดๆเลยล่ะ
อ๋อเลขหนึ่งตัวนั่นน่ะ
หนึ่งเลขสี่เต็มคักเลขหนึ่งสี่สัตว์คัก
หนึ่งสี่ศูนย์
หนึ่งสี่ศูนย์
ป้าดเลขปูคือมาตรงตรงกันกับตัวคำนวณไว้แต่ละบาท
โอ้ ยงามคักเด้อ ตัวคำนวณก็ได้ตัวนี้ติ
แม่นคำนวณก็มาหนึ่งไหม
เจลำไย เจลำไยฟันธงเลยเอาหนึ่งเอาฟันธงไปเลย
คำนวณมาหนึ่งกับสี่คือกันนี่แหละเลขล้านสาวเพิ่นให้มากะสี่คือกัน วิ่งล่างสี่
อืม
เขาก็เลขปูบานนี่ หนึ่งสี่ศูนย์ค่ะเลขของเพิ่นชัดๆงามๆ
บ่ผิดหวังเนาะปู่เนาะงวดนี้
เลขหนึ่งสี่ศูนย์ค่ะ
ปู่เพิ่นว่าบ่ผิดหวัง
เห็นชัดอยู่เนาะบ่สิแงกมาก
อย่าไป ซุ่นโอ้ยเนาะ
แงกมากมันบังบ่
บ่มันก็เห็นอยู่
ค่ะชัดแจ๋วเลยบานนี้สวยสวยสวยยางงามเลยบานนี้
เห็นอยู่เลขสุด
หนึ่งสี่ศูนย์ค่ะ สวยคักตัวงะเลขคักงามคักรอบนี้ เลขหนึ่งเนาะว่ามันเลขเจ็ดบ่แมน
ก็มีหนึ่งสี่ศูนย์ เห็นด้วยชัดแล้วชัดแล้วของนั่น
เบิ่งจังไดก็หนึ่งมันบ่
เออก็เบิ่งจังใดก็หนึ่งอะเนาะ
หนึ่งกับหนึ่ง หนึ่งสี่ศูนย์ค่ะเลข งามงามค่ะ เข้ากับเลขคำนวณพอดีพอดีเลขคำนวณได้กะหนึ่งคือกัน
ครับนั่นครับตัวเลขครับ ของแท้ครับของแท้ ของแท้จากปู่ตาผ้าขาวนะครับเด้อครับมาแท้มาแท้หนึ่งสี่ศูนย์
ค่ะ ได้มาเลขงามๆแล้วก็ให้เขาเด้อปูเด้อเลขตัวนี้
บ่มีหลุดครับ
ให้เขาเต็มเต็มงามๆสามตัวโหลดเห็นเป็นหนึ่งบ่
เห็นอยู่มุมนั่นก็เป็นหนึ่งคือกัน เออเห็นเป็นหนึ่งคือกัน
อืม
หนึ่งตัวเดียวครับเอาฟันธงไปเลยหนึ่งสี่ศูนย์
หนึ่งสี่ศูนย์เลขงามตัวนี้ เลขงามเลขงามปูเอ้ยเขาน้ำสามปลาลูกหลานก็หามาให้ทุกมื้อละค่ะ
หนึ่งสี่ศูนย์นะครับเด้อเต็มเต็มเลย
บ่ว่าจะเป็นวันพระบ่วันพระก็หามาให้ปูขอ
ครับเห็นไปนำกันเนาะครับเนาะตัวเลข
แนวทางน้ำปูเนาะขอโศกขอหมานน้ำปู
หนึ่งสี่ศูนย์
แบบนี้ปูก็สิให้ได้โศกด้วยดอกตี้ให้ได้เงิน
ขอน้ำปู น้ำต้นไม้มีบ่ล่ะหรือไม่เนี่ย
ให้ได้เงินซื้อปุ๋ยลงหน้าเด้อปูเด้อได้เงินครับซื้อปุ๋ยใส่เขาใส่น้ำ
หาเบิ่งน้ำต้นไม้เกิน แล้วครับปูเพิ่นให้เลาะนี่ โอ้เลาะนี่ก็บ่เห็น เห็นหนึ่งอยู่เห็นหนึ่งอีหลีบาดเห็นหนึ่งอีหลีหนึ่งนอนเลยบาดนี้
เอาหนึ่งอีกบ่
หนึ่งอีกอยู่มุมนี่เห็นบ่เนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งเนาะหนึ่งกับศูนย์ แต่ว่าตัวหนึ่งคือเจ็ดเท่านั้น เลขล่างที่ปูศูนย์เจ็ดนี่ เอาศูนย์เจ็ดกับศูนย์เจ็ดตัว
ค่ะนี่ล่ะค่ะหมองเพิ่นอยู่เพิ่นเศร้าค่ะ
เลขล่าง ครับ
ต้นโพต้นให้ก็ อุดมสมบูรณ์ค่ะงามงามค่ะต้นโพต้นให้ร่มโพร่มไทรค่ะ
เบิ่งนำกันนะครับมอมอนั่นนะครับ
ร่มโพร่มไทรอยู่น้ำกันเกาะกันกอดกันอยู่นี่ค่ะเป็นต้นโพต้นไทรค่ะ
หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งเต็มๆครับตัวอยู่ข้างบนครับหนึ่งศูนย์เจ็ด
อยู่เจ้าที่อยู่หน้าล่ะค่ะเพิ่นก็ให้โชคให้หมานลูกหลานเรื่อยล่ะค่ะ
ครับ ครับเห็นไปนำกันเนาะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็
บาง บางท่านบางคนก็เบิ่งก็สิบ่เห็นตัวเลขเนาะค่ะเนาะ
ทางช่องก็สิได้ลาพี่ลาน้องแล้วครับ
ก็สิเห็นบ่คือกันค่ะ ตัวเลข
ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนนะครับเด้อครับโชคๆมันๆปู่ตาผ้าขาวเพิ่นหายแล้วครับ
ส่องเบิ่งดีๆ ก็สิเห็นบ่คือกันเนาะค่ะตัวเลขอยู่ต้นไม้แต่ว่าเลขธูปเห็นนั่นเห็น
สำหรับตัวเลขงามๆครับ ครับพอกันไหมเด้อครับเด้อคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ